ถวายบังคม ก้มศิระ แทบพระบาท พระบรมราชินีนาถชาติสยาม แปดสิบสาม พรรษา สง่างาม ทั่วเขตคาม พระนามก้อง พระเกียรติไกร ศิลปาชีพพระราชทานสร้างชีวิต ประเสริฐสิทธิ์ประดิษฐ์งานกาลสมัย บำรุงราษฎร์ บำรุงรัฐ บำรุงไทย เป็นคู่เดชพระทรงชัย ไทยจักรี ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญยิ่ง เป็นแม่มิ่ง แม่แห่งชาติ สวัสดิ์ศรี แม่แผ่นดิน แม่แห่งรัฐ แม่ปัตตภี น้อมสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท TV thunder จำกัดมหาชน รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Take Me Out Thailand ถูกชะตาทางหัวใจ บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ ว่าวันนี้เวทีของเราลุกเป็นไฟแน่นอน เพราะนี่คือวันสุดท้ายที่สาวๆซีซั่น 8 จะได้อยู่บนเวทีนี้ นั่นแปลว่าเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เธอกลับบ้านอย่างเดียวดายอีกต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเวทีนี้จะต้องลุกเป็นไฟค่ะ มีการขับเคี่ยวกัน คนที่เคยเป็นเพื่อนจี้จ้าจีจ๋ากันวันนี้ เพื่อนก็เพื่อนเถอะเพื่อผู้ชายฉันอยากจะต้องมีการข่วนหน้าหยิกแก้ม
โอ้โห บอกได้เลยว่า บรรยากาศวันนี้สงครามแน่นอนนะฮะ และพวกเธอพร้อมที่ออกมารบราคาฟันด้วยอำนาจของความโสดแล้วมาเลย
ใช่ โอ๊ย ไม่อยากจะเชื่อว่าเราเดินทางมาถึงวันสุดท้าย
ซีซั่น 8เนี่ยยังไม่จบแต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกคุณจะได้อยู่บนโพเดียมเพราะว่าสัปดาห์หน้านะเราจะเคลียร์ล็อตใหม่เป็นความพิเศษเดี๋ยวบอกกันท้ายรายการวันนี้มีสาวโสดมาใหม่
โอ้โห อ้าวขอต้อนรับพัดค่ะ
ใช้อำนาจความโสดครั้งสุดท้ายของพวกคุณให้เต็มที่กับหนุ่มโสดคนต่อไป
เลยต้องคอยวันนี้ฝนไม่ค่อยตก คอยวันนี้ฟ้าอากาศดี คอยช่วงเวลาที่เธอเดินผ่านฉันวันนี้เธอกำลังยิ้มอยู่ คอยวันนี้เธอมีความสุข ขอแค่วันนี้ฉันได้เฝ้าดู ก็เพราะช่วงเวลาที่เธอยิ้มเธออาจยังไม่เคยรู้ว่ามันดีสักแค่ไหน กับหัวใจของฉัน
เออ นี่ใช่ไหมที่รอคอยอ่ะ ตีเม็ดก๋วยจี้ต้าจืดไม่มีเสน่ห์ไม่มีแล้วนะไม่มี
หนุ่มโสดแนะนำตัวให้พวกเธอรู้จักคุณสิครับ
ครับผมบิ๊กนะครับรัฐพล โพเวชกุลครับ เฮฮายิ้มบ่อยพูดน้อยแต่จริงใจครับ
คำแนะนำตัวเรียบง่ายแต่หล่อจังเลยอ่ะ
เอาละทีนี้รอฟังคำตัดสินถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอาละอยู่กันครบสามสิบคะแนนเต็ม
คิดในใจอะสิหล่อละกู
<laughs> สบายละ
บอกให้เลยนะไม่ใช่หิว
<laughs> เอาละหนุ่มโสดลองมาดูซิว่าสาวๆคิดยังไงกับคุณมาขนาดนี้แล้วต้ามันต้องแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรหน่อยละ
มันไม่รู้จะพูดอะไรสเปคเลยอะ
สเปคเลยเหรอ
อ้อ
ไม่หมวยไม่สวยเท่าไหร่ แต่ความจริงใจมีให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้า ขอบคุณครับ โอ้โห ตาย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 ช่วงที่หนุ่มโสดเปิดตัวมาใหม่เนี่ยชักดิ้นชักงออะ
จริงก็ป่ะ
ลักษณะเหมือนมีคนถอยรถทับเท้าอ่ะ
คือใหม่อ่ะชอบผู้ชายมีหนวดมีเครานะคะ
อ่า
แต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับได้เขามาเป็นแฟนนะคะ
โอ้ ตายตายตาย
ค่ะ
เอาละทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันดีกว่า เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ยังไงก็ถ้าเกิดไม่ไม่ลำบากอะไรก็ปิดๆกันไปบ้างนะฮะโอเคเชิญ
เชิญเลยค่ะ
ครับชื่อบิ๊กครับรัฐพล โพเวชกุลตอนนี้อายุยี่สิบหกปีครับเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่แหละครับเริ่มทำร้านอาหารได้ยังไงเริ่มจากความชอบก่อนครับตั้งแต่เด็กแล้วก็คือชอบทำอาหารก่อนหน้านี้อยู่บริษัท catering ครับทำเกี่ยวกับจัดเลี้ยงทำอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับคือจริงๆมีความใฝ่ฝันนะครับตั้งแต่ก่อนเริ่มจะทำงานประจำแล้วคืออยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองครับ แล้ววันนี้ก็มีแล้วส่วนใหญ่หน้าที่ในร้านเอาตั้งแต่เริ่มเลยไหมครับที่เห็นตามเนี้ยครับส่วนใหญ่ก็ทำกันเองหมดเลยติดป้ายตกแต่งทำอาหารเองด้วยทุกจานที่ได้กินนะครับก็คือออกมาจากผมเองด้วยความที่ผมเป็นคนชอบทำอาหาร แล้วตอนนี้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของร้านของตัวเองด้วยแล้วก็ได้มาออกรายการวันนี้ก็ขอเอ่อทำหนึ่งเมนูนะครับให้สาวๆแล้วกันครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเมนูนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะครับสาวๆสามสิบคนอย่าเพิ่งรีบปิดไฟนะครับช่วยคิดชื่อเมนูก่อนนะ
อ๋อ เอ้า เดี๋ยว นี่ ฉันพูดผิดไหม หิวทั้งนั้นน่ะ
เมนูเมื่อกี้ยังไม่มีชื่อ
ครับ
เออ
กุ้งสามตัวผักสามใบนะ
เออ
เห็นเลย
ชื่อนี้จะไม่มีคนกินเลยครับ
เดี๋ยวนะ เออสั่งกุ้งสามตัวผักสามใบหน่อย เอาล่ะทีนี้ถึงเวลาดูซิว่าสาวๆเนี่ยคิดไงกับคุณนะโอโซ คุณเปิดไฟไว้
ก็ ชอบมองเขาของเวลาเขายิ้มอะค่ะ ตาก็จะเป็นสระอิ
อ่า เชื่อไหมไอตาซาลาอีเนี่ยช่วงกลางๆซีซั่นนะอ๋อไม่เอาไม่เอาตาเล็กไม่เห็นตาไม่เห็นนะ ที่อย่างนี้ทำไมมันกลายเป็นดีงามขึ้นมาเลยไม่เข้าใจ
ดีหมดดีหมด
กุ้งสามตัวผักสามใบเมื่อกี้ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ตั้งชื่อว่า Take Me Out
สปาเกตตี้ Take me out
ใช่เพราะทำให้เรามาเจอกัน
เอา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 
ไฟฟ้ามาทำไมเขาถึงจะต้องเลือกคุณบอกไปเลย
เพราะว่าเป็นคนที่กินอะไรก็อร่อยค่ะ ถ้าเกิดมีฟ้านั่งอยู่ในร้านนะฟ้ากินถ้าอร่อยมากอ่ะไอโต๊ะข้างๆเห็นฟ้าต้องอยากกินอ่ะอยากกินตามอ่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นหน้าม้าในการกิน
อุ้ยจริงๆต้อง
แต่กว่าเขาจะได้กำไรเขาก็หายหมดแล้วล่ะค่ะน้องคะ
<laughs>
ไฟฟ้าคงกินเขาหมดครัวค่ะคุณคะโอ้
เอาล่ะผู้ชายคนนี้นะฮะเออหน้าตาน่ารักทำงานทำการเป็นหลักเป็นฐานเขาก็มีขีดจำกัดอะไรบางอย่างมีความกลัวอะไรบางอย่างที่สาวๆควรจะรู้ไว้หน่อยและทีมงานพอเรารู้ข้อมูลเกี่ยวกับความกลัวเขาก็เลยทำการทดสอบกันนิดนึงดับไฟได้ทุกเมื่อชมครับ
เหรอ โอ้โห เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบอันเซนเซอร์อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกดสับตะไคร้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่สับตะไคร้